นี่ครับผมฮะทุกคนครับเราก็ได้มาแล้วนะครับผมนะเป็นตัวละคร Alok ฟรีๆแบบนี้เลยนะครับก็ใครอยากได้ฟรีๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KTC GAMER มีจุดด้วยนะครับ FC ทุกคนครับกดยืนยันไปฟึบเรียบร้อยนะครับก็เติมเพชรให้แล้วนะครับสำหรับเม้นแรกเนาะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนี่ครับทุกคนฮะการจัดส่งไอเทมโค้ดเรียบร้อยแล้วครับเติมโค้ดเสร็จเรียบร้อยครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วก็ไปเติมโค้ดกันเลยนะครับทรงผมเจ๊ปูลูกบวชสีนี้ครับรับฟรียกเซิร์ฟเวอร์เลยทรงผมเจ๊ปูลูกบวชครับสามารถรับฟรีๆได้เลยยกเซิร์ฟฮะทุกคนครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่ด้วยนะแล้วก็ไปดูวิธีการรับทรงผมเจ๊ปูลูกบวชฟรีๆยกเซิร์ฟกันนะครับไปกันเลยสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม Garena Free Fire อีกแล้วนะครับเย้ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาในคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเราแจกเพชรให้สำหรับคนที่ได้เม้นแรกกันก่อนนะครับทุกคนก็เป็นคลิปนี้เลยนะครับทุกคนนะพี่ก็แจกฟรีสำหรับเม้นแรกนั่นเองนี่เลยนะครับพี่ก็หาไปนะครับฟ้าบ นี่เลยนะครับเม้นที่1ครับพี่ UID ครับอันนี้ก็เป็นเม้นแรกเนาะทุกคนเนาะมันบอกว่าคอมเมนต์แรกของคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะเผยแพร่โดยช่องพี่นะครับวันที่1เมษายนเนาะและความคิดเห็นแรกก็คืออันนี้นะครับนะนี่เนาะเห็นไหมเม้นที่1ครับพี่ตามนี้เลยเนาะพี่ก็สุ่มหานะครับนะอันนี้ใช้ โปรแกรมสุ่มคอมเมนต์เม้นแรกนะครับนะอันนี้ก็คือใครที่เม้นแรกอ่ะเว็บเนี้ยมันก็จะสุ่มเลยนะครับนะอันนี้คือชัวร์สุดแล้วนะครับนะทุกคนนะถ้าไม่เชื่อว่าคนนี้ได้เม้นแรกจริงเดี๋ยวพี่มีกรณีทดสอบให้ดูครับเดี๋ยวเรามาดูจากคลิปนี้นะครับนะอันนี้ก็เป็นคลิปที่พี่อัปโหลดไว้เมื่อ1สัปดาห์ที่แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมวันที่24มีนาคมนะครับทุกคนนะแล้วก็อันนี้เนี่ยพี่ให้เลือกความคิดเห็นใหม่ก่อนสุดนะเพราะว่าไอ้ความคิดเห็นใหม่ก่อนสุดเนี่ยนะครับมันจะกรองคนที่มาคอมเมนต์ล่าสุดนะครับแล้วก็ลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆจนถึงความคิดเห็นที่เป็นระยะเวลานานนะครับนะพอเราเลื่อนลงมาเรื่อยๆไหมตรงนี้เป็น3วันตรงนี้เป็น3วันตรงนี้เป็น6วัน6วันอะไรประมาณนี้ทุกคน6วัน6วันเนาะพอเราเลื่อนลงมาสุดท้ายมันก็จะเป็นตรงนี้ครับ1สัปดาห์นะครับนะอันนี้คือคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะคือมันเลื่อนไม่ได้แล้วนะครับเห็นไหมมันเลื่อนลงมาไม่ได้แล้วนะครับมันคือสุดแล้วนะครับนะเราลอง search เม้นแรกจากอันนี้ดูนะครับดูนะว่ามันจะใช่คนที่พี่คิดไว้หรือเปล่านะจะเป็นน้องพง GTO อะไรแบบนี้หรือเปล่านะคัดลอกคลิปเนาะแล้วก็มาตรงนี้ครับลองกับวิดีโออื่นๆนะ แล้วก็กดค้นหาไปครับนี่เห็นไหมเป็นน้องพอง GTO นะครับ7วันที่แล้วนะครับเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับนะดูนะนี่เห็นไหม7วันก็คือ1สัปดาห์นะครับเห็นไหมเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับนะก็ฉะนั้นเว็บนี้ใช้อ้างอิงได้จากเม้นแรกนะครับนะโอเคมาเดี๋ยวพี่จะค้นหาเม้นแรกนะครับจากคลิปนี้เนาะเป็นคลิปล่าสุดนะครับนะสอนทำกิจกรรมใหม่สายฟรีรับยกเซิร์ฟนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวจะสุ่มหาเลยนะครับทุกคนนะก็ค้นหาไปเม้นแรกนะครับนี่เห็นไหมก็เม้นที่1เหมือนเดิมนะครับดมมนนะครับสมสะอาดเนาะเนี่ยเห็นไหมธีรนนท์สมสะอาดนะครับทุกคนนะก็เป็นเม้นแรกนะครับนะก็จัดไปนะครับนะก็ เดี๋ยวเติมเพชรให้เลยนะครับนะนี่เนาะฟืบ copy ไปนะครับนะก็จะเติมเพชรเข้าให้เลยนะครับนะนี่เนาะ ฟืบกดมาที่ Free Fire นะครับเติมเพชรให้เลยเนาะวางไปนะครับ อ่ะเป็นชื่อนี้นะครับผมนะโซดาปู 3107L นะครับเดี๋ยวจะเติมเพชรเข้าให้ใน ID เลยนะครับนะขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับเม้นแรกนะครับกดยืนยันไปฟึบเรียบร้อยนะครับก็เติมเพชรให้แล้วนะครับสำหรับเม้นแรกเนาะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับน้องเป็นเม้นแรกของคลิปวิดีโอนี้นะครับนะคลิปล่าสุดเลยนะครับคลิปก่อนนั่นนี่แหละนะครับที่พี่อัพลงไปเนาะใครที่อยากจะเป็นเม้นแรกทำตามกติกาไว้กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็คอมเมนต์ UID ของตัวเองมาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับทุกคนนะแล้วใครที่ได้เม้นแรกครับแจกเพชรฟรีๆไปเหมือนผู้โชคดีในคลิปนี้นั่นเองครับโอเคครับผมนะกิจกรรมต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัวละคร Alok นะครับผมนะหรือว่า Alok นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยพี่ก็แจกฟรีเหมือนกันนะครับนะอันนี้เนี่ยมีสิทธิ์รับยกเซิร์ฟเลยนะครับสำหรับตัวละคร Alok นะครับนะนี่นะเห็นไหมตอนนี้เนี่ยนะครับมันลดราคาอยู่นะครับทุกคนนี่เห็นไหมมันก็ลดราคาอยู่นะครับทุกคนนะสำหรับตัวละคร
Tá sentindo a energia?
Alok ลดไป 43% เนาะทุกคนเนาะเป็นเปิดท้าย Free Fire Summer Sale กับ Alok นะครับหรือว่า Alok นั่นเองแพ็กเกจของตัวละครราคา 1,199 เพชรจากปกติ 1,999 เพชรจะมีเป็นในส่วนของตัวละคร Alok นะครับผมนะหรือว่าตัวละคร Alok เนาะลดราคาจาก 699 เหลือ 399 นะครับก็จะแจกฟรีไปเลยนะทุกคนนะอันนี้แจกฟรียกเซิร์ฟเลยนะแล้วก็เป็นแพ็กเกจของตัวละคร Alok นะครับนะจาก 1299 เหลือ 799 นั่นเองอันนี้เนี่ยแจกฟรีนะครับทุกคนนะมีสิทธิ์รับทุกคนนะฮะนะขั้นตอนวิธีการรับตัวนี้นะครับนะเป็นตัวละครมาใหม่ Alok ฟรีๆแบบนี้นะครับนะใครอยากได้ตัวละครมาใหม่ล่าสุดอย่าง
Tá sentindo?
Alok นั่นเองนะครับนะทุกคนนะนี่ฮะก็เดี๋ยวจะแจกฟรียกเซิร์ฟไปเลยนะครับทุกคนนะใครอยากได้ฟรียกเซิร์ฟครับก็กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับทุกคนนะเพราะว่าแจกฟรีแน่นอนนะฮะทุกคนนะที่แจกฟรีเพราะว่ามันลดราคาใครอยากได้ฟรีๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาแจกฟรีครับสำหรับตัวละคร Alok นั่นเองนะครับนะง้อเป็นไงใครอยากได้ฟรีๆนะครับนะก็กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วก็สำหรับวิธีการรับตัวละคร Alok ฟรีๆนะครับทุกคนนะเพียงแค่ทุกคนนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปที่หน้า Facebook ของตัวเองนะครับแล้วตั้งโพสต์ให้เป็นสาธารณะนะครับจากนั้นนะฮะมาคอมเมนต์ UID พร้อมกับชื่อ Facebook ของตัวเองไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะเดี๋ยวคลิปหน้าฮะพี่มาแจกแน่นอนนะครับนะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับตัวละคร Alok นะครับนะก็ใครอยากได้รับฟรีกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ที่ดูอยู่นะครับไปที่ Facebook ของตัวเองตั้งโพสต์ให้เป็นสาธารณะครับแล้วก็มาคอมเมนต์ UID บวกชื่อ Facebook ตัวเองไว้ใต้คลิปนี้ครับคลิปหน้าพี่มาแจกฟรีแน่นอนครับสาเหตุที่พี่แจกคือมาลดราคานะครับนี่เห็นไหมลดไปเลยนะครับตั้งแต่วันที่2เมษายนจนถึง5เมษายนนะครับก็แจกฟรีไปเลยเนาะโอเคครับผมแล้วก็กิจกรรมต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของทางด้านแจกโค้ดนั่นเองนะครับทุกคนนะเป็นไงสำหรับการแจกโค้ดอันนี้เนี่ยเป็นโค้ดมาใหม่ล่าสุดเติมได้ยกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับใครอยากได้โค้ดฟรีๆแบบนี้เติมได้ยกเซิร์ฟนะครับก็กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เหมือนเดิมพี่แจกฟรียกเซิร์ฟแน่นอนสำหรับวิธีการเติมโค้ดเนาะทุกคนเนาะไปที่ตรงนี้ครับรูปปฏิทินนะรูปปฏิทินนะครับแล้วก็ ไปประกาศนะครับทุกคนแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเนาะแล้วก็แลก item code นะครับทุกคนก็อันนี้เนี่ยโค้ดมาใหม่เติมได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับใครที่ไม่อยากพลาดโค้ดฟรีๆเติมได้ยกเซิร์ฟแบบนี้เช่นเดียวกันครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวพี่หามาแจกเรื่อยๆนะครับสำหรับสายฟรีเติมได้ยกเซิร์ฟแน่นอนครับทุกคนพิมพ์ตามพี่เลยนะครับพิมพ์ตามพี่เลยนะเป็นโค้ดนี้เติมได้ยกเซิร์ฟเวอร์เลยก็เป็นโค้ดตัวนี้นะครับนะทุกคนครับกดใช้งานรหัสไปเลยฟึบ นี่ครับทุกคนฮะการจัดส่ง item code เรียบร้อยแล้วครับเติมโค้ดเสร็จเรียบร้อยครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วก็ไปเติมโค้ดกันเลยนะครับนี่เห็นไหมขอแสดงความยินดีการจัดส่ง item code เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เติมได้ยกเซิร์ฟเช่นเดียวกันครับน่าจะเป็นในส่วนของทางด้านอันนั้นหรือเปล่าทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะจะเป็นกล่อง partner สีส้มใช่ไหมนั่นไงจริงๆด้วยเป็นกล่อง partner สีส้มนะครับนะก็ skin ปืน3วันเหมือนเดิมนะครับโอเคครับผมแล้วก็กิจกรรมต่อไปนะครับผมนะเป็นกิจกรรมรับฟรีเลยทรงผมเจ๊ปูลูกบวชสีนี้ครับรับฟรียกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับนะทุกคนนะเป็นทรงผมตัวนี้ฮะทรงผมเจ๊ปูลูกบวชครับสามารถรับฟรีๆได้เลยยกเซิร์ฟฮะทุกคนครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่ด้วยนะแล้วก็ไปดูวิธีการรับทรงผมเจ๊ปูลูกบวชฟรีๆยกเซิร์ฟกันนะครับไปกันเลยสำหรับวิธีการได้รับทรงผมเจ๊ปูลูกบวชฟรีๆยกเซิร์ฟนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันนะครับว่าจะเล่นยังไงแล้วก็จะมีวิธีการรับทรงผมเจ๊ปูลูกบวชต้องทำยังไงนะครับนี่เลยนะครับทุกคนก็เป็นกิจกรรมมาใหม่ล่าสุดของ Free Fire นะทุกคนเนาะท่อนไหนของเพลงมายาลาบไฟที่ให้กำลังใจตัวเองได้ดีที่สุดเพราะอะไร10เหตุผลที่โดนใจรับฟรีไปเลยนะครับทรงผมเจ๊ปูลูกบวชอันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมใหม่ของ Free Fire เลยนะครับทุกคนนะเห็นไหมเขาบอกว่าร่วมสนุกท่อนไหนของเพลงไฟที่ทำให้เรามีกำลังใจที่สุดนะครับพร้อมเหตุผลว่าเพราะอะไรนะครับนะสามารถกดเข้ามาชม MV เพลงได้นะครับนะตัวนี้เนาะเป็น MV เพลงของมายาราบนั่นเองนะครับนะนี่เห็นไหมสามารถเข้ามาฟังได้นะครับทุกคนครับลองมาหาดูจากตรงเนี้ยทุกคนแล้วก็คัดลอกไปหรือไม่ก็แบบมาพิมพ์ไว้ก็ได้อ่ะพิมพ์ไว้ตัวอย่างก็จะมีเป็นอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับแอมไฟกูยกตัวให้เป็นอะไรประมาณเนี้ยทุกคนก็คือกิจกรรมนี้ก็รับฟรียกเซิร์ฟนะครับทุกคนนะนี่เห็นไหมเขาก็ร่วมสนุกกันแล้วก็คอมเมนต์ UID กับชื่อในเกมไว้อะไรประมาณนี้เนาะ ไปไงสำหรับขั้นตอนวิธีการเล่นกิจกรรมนี้ก็ง่ายๆข้อที่1นะครับเราจะต้องหาเนื้อเพลงนะครับเนื้อเพลงของเพลงไฟนะครับที่เป็นตัวนี้ MV ของพี่มายราบสามารถมาหาได้นะครับนะในช่องของพี่มายราบนะครับนะนี่เนาะตรงเนื้อเพลงก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละทุกคนเห็นไหมก็มาเลือกเอานะครับนะว่าชอบท่อนไหนมากที่สุดหรือไม่ก็ลองฟังดูนะครับว่าแบบท่อนไหนมันโดนใจเรานะครับนะจากนั้นมาพิมพ์นะครับเนื้อเพลงที่เราชอบมากที่สุดในท่อนนั้นๆครับมาใส่ท่อนนี้พี่ก็จะพิมพ์ท่อนนี้ไปนะครับเป็น แอมไฟอะไรประมาณนี้อันนี้เป็นท่อนที่พี่ชอบมากนะครับพร้อมเหตุผลนะครับมาว่าทำไมเราถึงชอบเนื้อเพลงท่อนนี้นะครับนะนี่เห็นไหม พี่ก็จะพิมพ์เพราะว่านะครับนะจากนั้นนะครับพอเราพิมพ์เหตุผลเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมทุกคนเราก็มาพิมพ์เป็นในส่วนของชื่อในเกมของเรานะครับอันนี้ก็เป็นชื่อในเกมนะครับแล้วก็หมายเลข UID ของเรานะครับประมาณนี้นะครับนะเห็นไหมท่อนแรกก็จะเป็นในส่วนของเนื้อเพลงที่ทุกคนชอบนะครับที่สุดในเพลงของไฟของพี่มายราบนะครับก็คือเพลงนี้ลองไปหาฟังดูได้นะครับแล้วก็เลือกมาสักท่อนหนึ่งท่อนที่เราชอบมากที่สุดนะครับพร้อมเหตุผลนะครับนี่เห็นไหมเหตุผลของพี่ก็เป็นเพราะว่าตืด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 ก็มาอ่านกันเรานะครับแล้วก็หลังจากที่เราพิมพ์เหตุผลเสร็จเราก็มาพิมพ์ชื่อในเกมแล้วก็เป็น UID ของเรานะครับแค่นี้แหละครับจากนั้นเราก็กดส่งความคิดเห็นไปเลยนะครับนี่เห็นไหมตามนี้นะครับนะกิจกรรมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ 1 เมษายนถึง 5 เมษายนนะครับนะทุกคนนะก็จะสามารถได้รับฟรีๆนะครับทรงผมเจ๊ปูลูกบวชเป็นทรงผมอันนี้นั่นเองนะครับนะที่พี่ใส่ให้น้องๆทุกคนดูอยู่นะตอนนี้นะครับอันนี้เนี่ยมูลค่าประมาณ 400 เพชรเลยนะทุกคนนะก็รับฟรีๆไปเลยนะครับแจกหนักจริงๆนะช่วงเนี้ยไม่รู้เป็นอะไรนะครับนะ GM แจกหนักจริงๆนะฮะประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมใหม่ของ Free Fire เป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมนะทุกคนสำหรับใครอยากได้ตัวละคร Alok ฟรีๆยกเซิร์ฟกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับแล้วกดแชร์คลิปนี้ไปที่ Facebook ของตัวเองนะครับแล้วตั้งโพสต์ให้มันเป็นสาธารณะนะครับจากนั้นก็มาคอมเมนต์ UID ของตัวเองไว้แล้วก็ชื่อ Facebook ของตัวเองไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยคลิปหน้าพี่จะมาแจกแน่นอนครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่ด้วยอย่าลืมทำตามกติกานะครับสำหรับตัวละคร Alok ฟรีๆนะครับนะแจกฟรีไปเลยครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย